อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเคลคงครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Lucky มึงอย่าเล่นมุกเดือ
ไม่ใช่มุกเดิมแค่จะหยิบของเฉยๆต่อไป
อ๋อโอเคครับผมเรามาเปิด Lucky Block
อ่าน
ผู้เหลา
<laughs> ภูเหลา <laughs> วันนี้เรามาเปิด
ผู้เหลา
Lucky Block ภูเล่ากันเนี่ยภูเล่าหรือภูล่าก็ไม่รู้เอาง่ายผมแปลใน Google มาบอกว่าภูเล่านะครับก็
นั่นครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มคลิปหรืออยากให้เปิดคลิปหรือว่าเราอยากรู้เราไปสู้กับใครมึงหันหน้าทางอื่นก่อนเขารู้
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> ก็ถ้าอยากให้รู้ว่าเราไปสู้กับใครก็ก็กดไลค์ก่อนแล้วกด subscribe และกดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและพี่เจนะฮะทุกท่าน
อ๋อ อ๋อโอเคผมเอาสิบไลค์พอนะผมไม่เอาเยอะไม่เหมือนบอยนะบอยขอได้ยี่สิบไลค์อะ <laughs> ผมขอแค่สิบไลค์ผมยังไม่ได้สิบไลค์เลยอะ
ไม่ไม่ไม่กูกูไม่กูไม่เคยกูไม่เคยขอยี่สิบไลค์กูขอสามสิบไลค์
อะไร <laughs> โอเคฮะ
ไอ้เหี้ย
ก็เอาบอยลืมให้อาหารไม่เป็นไรหรอกเราอ่ะอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยแล้วเขาก็รู้หมดเลยว่าชื่ออะไรเนี่ย
ก็แค่เข้ามาหน้าปกคลิปก็รู้กันอยู่แล้วแหละก็วันนี้เรามาสู้กับคริโตะกันนะครับซึ่งผมไม่รู้จักหนังคริโตะนะก็น่าจะมาจากหนัง Sword Art Hero อะไรหรือเปล่าวะลืม
ตอนนั้นออนไลน์
เออ Sword Art Online โอ้ย
โอ้ยมึงมึง ที พี ไปไกลๆดิ
เอ้ยโอ้ย ช่วยด้วย
คือคิริโตะนะจะมีเลือดอยู่ประมาณสิบล้านนะฮะแล้วก็ damage จะอยู่ที่ เท่าไหร่ดีวะ
โอเคเท่าไหร่ก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใครไอ้เหี้ยของตกของกูหายอ๋อขออีกตัวขออีกตัว
เออของ เออของไม่ได้ของไม่ได้ตกมันตีแล้วมันนี่สลับของ
เออใช่ใช่โอเคมานี่มา
แล้วพอกูไป เออเอาใหม่เอาใหม่
มานี่ดิ ก็ที่หายไปสี่วันก็ไม่ใช่อะไรนะครับคือน้องบอยกับน้องไข่ไม่ค่อยว่างนะครับเอ้ยน้องบอยกับน้องไข่ก็พี่บอยกับน้องไข่ไม่ว่างนะก็คือเขาไปเรียนกันแต่ว่าบอยเนี่ยมันมันไม่มานั่นแหละแค่นั้นแหละ
เฮ้ยคือมึงดิมีดูโอใหม่แล้วไงเออเขาหลังก็น้องไข่เขามาแค่กินบอกเลยทิ้งกูไปเลยมึงอะทิ้งกูไปเลย
ทำมาเป็นน้อยใจอะโถ
ไม่ได้
โอเคเรามาเริ่มเปิด
แหม
Lucky Block พูล่ากันเลยดีกว่าเนี่ยก็ขอโทษด้วยที่หายไปหลายวันเดี๋ยวก็จะพยายามลงให้สม่ำเสมอเหมือนเมื่อก่อนนะแต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า
มา ครับผม ใช่ครับผมผมก็เช่นกันผมก็เช่นกันนั้นเพราะหายไปบ่อยแล้วช่วงนี้เฮ้ย
โอเคหนึ่งสองสามเริ่มเลย อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยเราลืมเฮ้ย
เราลืมอะไรได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่า เดี๋ยวนี่คืออะไรวะ คูอะไร
ได้ไม่สามหมื่น
อ่านไม่ออกหูได้ไปสามหมื่นเลยเหรอโอเคขอบคุณมากโอเคเปิดต่อครับผม
ได้ไม่ ไอ้เหี้ย
เอ้ยอะไร
เอาของกูมา
อะไร
เอา
โอเคเปิดต่อแล้วโอ้โหได้เวทล็อกมา
แล้วมึงมาทิ้งมึงมึงไม่จะปาปล่อยให้กูด้วยแล้ว
อืม ก็สปาไว้เองดิโตมีมือมีขาเหมือนกันเนี่ยเออเรามาเปิด
เออ
Lucky Block ร้อยบอกกันดีกว่านะเราก็ปล่อยน้องบอยเกียวยักษ์กูก็โดนตีไปเนี่ยโอเค
เออ มึงจี พี ไปก่อน
จืดจืดโอ้โหได้ชุดก่อมาโอ้โหชุดก่อมันยังกากอยู่เลยอะ
อีดอก
helmet อะโถกรรมอะไรวะมีใครมีเรื่องตรงนั้นวะนะ <laughs> โอ้โอ้ได้ปืนมาโอ้โอ้
โอ้ย
โอ้
เนี่ยแล้วกูก็ยังไม่ได้ spawn point เนี่ย
โอ้ได้ชุดเกราะมาอีกแล้วป่ะชุดเกราะนี่ไม่มีวันแตกแค่นะโอ้โหเก็บไว้เก็บไว้ฮะมีเอฟเฟกต์ บอยอยู่ไหนอะ อืมโอเคปล่อยเข้าไปอย่างที่เป็นไม่อาจเก็บอีกต่อไป
เออ
เฮ้ยได้กระดูกมาโอ้โห damage สามพัน เหงาจังเลยเปิดคนเดียวไม่มีใครเปิดเพื่อนเลย ทำไรอ่ะ
อะไร spawn point เฉย
อ๋อไม่มีอะไรให้ drop อะต้องเหยียบอะเอ้ยโอ้ย
ไอ้กระตกไอ้เหี้ย
โอ้ย หูหูบอยได้พิซซ่ามาว่ะพิซซ่ามันสีนี้เหรอวะ
เดี๋ยวนะคนอันนี้ผมใช้ โอ บี เอส แล้ว
โอเคครับก็กลับมาในเกมมาอีกแล้วนะก็เมื่อกี้อยู่เกมแล้ว crash ไปอ่ะเห็นไหมเนี่ยคือเอฟเฟกที่ผมกินพิซซ่าไปอ่ะนะฮะก็ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเกมมัน crash นะเพราะว่าเอฟเฟกพิซซ่ามันเยอะไปนะครับแล้วอ้าวทำไมมันอย่างเงี้ยเดี๋ยวปรับแป๊บหนึ่งนะ
ไม่นี่ไม่นี่ไม่ ที พี มาไหน ที พี มาไหน
แป๊บหนึ่งปรับอันนี้ก่อนโอเคหายละมันไปเปิดให้ผมได้หรอวะเนี่ยโอ้โหจบละ
ที
โอเคอะไรเหรอบอยห้ามกินพิซซ่าที่มันเป็นสีฟ้านะเว้ยมันอาจจะเกม
อันนี้มา มาทีพีมา
crash ได้
อันนี้มึงอันนี้มึงวางไว้ปะ
ไม่ได้วางอุ้ย
ไม่ใช่กูเหมือนกัน
เฮ้ยขนมปังแบ่งกันแบ่งกัน
ที
กินได้กินได้ โอ้อะไรอ่ะโอ้ย โอ้ ของมันสลับด้วยอ่ะบอกเลยว่าเจอดาบนี้ไปคิโตะนะฮะมีร้องไห้
ไอ มีมีเรื่องเขาคือแบบผมบอกเลยว่าผมไม่ได้
โอ๊ยอ้าย ช่วยด้วย
อย่ามายุ่งกับกู
ช่วยด้วย
ไม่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 
โอ้ย
กูตีหมวกแตกเลยอะมัน
หมวกหายเลยอ่ะ
โอ้แล้วมึงดูมึงดูมึงแค่หมวกหายแล้วพื้นที่หายไปหมดเลย
จบแล้ว โอ้โห ของมึงเหรอ โหดจังอ่ะ
เออดาบกูหมดเลย
อ๋อเมื่อกี้ของกูมันแค่เป็นไฟฟ้าเฉย
ว้ายหลด
อ้า
โอ้ ไม่ได้เลยแค่หกสิบสองแล้วคลิปมันยาวอีดอก
โอ้โหได้ยาโอ้โหยาฮิว
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารีบเปิด
โอ้โหหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านโฮลีชีต เชิญ เออ เกรียนจังวะ เอ้ยยา
อยากรู้อยากรู้ระยะระยะใกล้อยู่นะ
โอ้ ย มันก็ไม่ได้ไกลมากแต่คีโตมันติ เอ้ย เอ้ยบอย
เอฟเฟกต์พิเศษฮ่า
ห้ามเข้าใกล้มันกูไปเข้าใกล้มึงแล้วไอ้ห่าเอ้ยไปแล้วกูว่ามันจะไม่ว่ามันตายคือเราห้ามไปเข้าใกล้บอยในระยะยี่สิบห้าบล็อกนะครับ
อ่าไม่โดน อ่ะ ไม่คือมันรู้ว่ามันเออ
<laughs> จะเข้ามาทำไมอ่ะเออ
รู้ว่า คือมันไม่ได้เขาไกลเขาไกลเขาไกลได้แต่มันมีวิธีหนึ่งที่กูสามารถฆ่ามึงทางอ้อมได้เรื่องนี้เราก็เพิ่งรู้เราเราเคยเปิด Lucky Block นี้แล้วนะเรายังไม่ได้พูดนะแต่ว่าวิธีการฆ่าแบบไม่ให้เจ็บคือการทำอย่างนี้
อ๋อคือมันปิดเหรออ้าว อ๋อมันจำกัดระยะได้แสดงว่ามันอัปเดตใหม่ดิเพราะว่าตอนที่ผมเปิด Lucky Block อันนี้ตอนนั้นคือมันยังไม่มีอัปเดตแบบนี้นะอืม ยังไม่หยุดยังไม่หยุด
อันนี้ผมเพิ่งรู้ผมนึกว่าแบบ
โชคดีโง่ๆโอ้โห
มัน
อันนี้ได้รองเท้ามาแล้วนะฮะโอ้ย <laughs>
ทันดา
เราควรเลิกฆ่ากันสักพักหนึ่งนะ โอ้ได้ขนมปังมาอีกแล้วนะ
หยุดอะไรได้ไหม
ไม่ใช่ขนมปังหรอก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ยโอ้ยธนู
ไอ้เหี้ย
ธนูหายเลยอะโอ้ยอ้าวไม่ตายว่ะ โอ้ยเสียใจนะคือแบบบอยฆ่าผมไม่ได้แล้วคือผมแบบมีรองเท้าที่โหดที่สุดในโลกแล้วอะนะฮะอ้าว
เออ
เมื่อกี้ยังไม่อ้าว เมื่อกี้มันไม่ตายอ่ะงงอ่ะอืมงั้นช่างมันละกันโอ้ โอ้โห
กดชิปที่ขวา ไม่ใช่
ตอนนี้ผมยังไม่ได้ชุดเกราะโอ้ย
โอเคเข้าใจแล้วก็การฆ่าคือการเรียนรู้ของกูอยากรู้ว่าทำให้คิดตัวได้ป่ะ
เออได้ได้เพราะมันจะบอกว่ามันจะมันจะฆ่าทุกสิ่งที่อยู่ใกล้มันโอ้โหดาบคลาสสิก
Is
Lucky Block soft เฮ้ยเอ้ย ไม่มีวันตายอ้าว อ้าวอ่านถูกป่าวะเนี่ยอะไรเนี่ยเอาโอ้โห Wither เฮ้ยได้ลูกตาบอลมาว่ะภูเล่ามันคือบอลอะไรอ่ะ น่าจะเป็นบอลระเบิดนะ เจอ เจอโอ้โหทำไมบอยชุดเกราะโหดจังวะชุดเกราะผมมันไม่ค่อยมีอะไรดีๆเลยชุดเกราะบอยโหดมากเลยอะ
ละ ล้างแคส
เฮ้ยได้รองเท้ามาอีกแล้วโอ้ย
เออกูก็ตายเลยว่ะ
ได้เอ่อภูเหล้าบูทมาโอ้น่าจะโหดอยู่มั้ง
ใครเนี่ยกูเล่ากูเล่าใครกินเหล้า
ภูเหล้า <laughs> คนละเหล้าแล้วล่ะนะ เฮ้ยได้เชอรี่มา โอ้ภูเหล้า โอ พี เชอรี่ โหดแน่นอน
เออเออเออที่ถอดชุดออกอีดอก
เฮ้ยได้ดาบมาแล้ว
ถอดชุดออก ถอด
เอ้ยอันแน่ได้แล้วอีฮิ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 
เออ มึงถอดชุดออกก่อนมันไอ้นี่
โอเคถอดแล้วเราว่ากูว่าเราควรเลิกค่ะกูว่าเรา
เออ
เอากูตายบักเลยเอากำเอาดาบมันตีได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ
แล้วแม่ง
one hit อ๋อตีแค่ครั้งเดียว one hit เค
โอ้ยยี่กูเกือบไปเปิดการคิดตัวแก
บอยเราเราควรเลิกตีกันเว้ยเพราะว่า มันตายบ่อยเกินไปแล้วโอ๊ย
ได้ได้ได้
โอ้
คือผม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 ชื่อว่าจอร์จ
โอ้โห โอ้โห damage หกแต่ว่ามันขุดรีมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห อื
โอ้โหไอ้เหี้ยยังมียังมีไฟนะ
ม มันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันจุดไฟ
อื ม
โอ้เนี่ยเด้งโอ้ยโอ้เนี่ยกูเจอตัวจุดไฟแล้ว
โอ้แล้วก็ ชุดกลับมาเลย
โอ้ โอ้ ปืน
ทีที
ปืน
เล็งไปเถอะเล็งไปเถอะเล็งไปเถอะฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เออ เอ้ยกูตายกูตายโอ้โหนี่มันสงคราม
ยี่สิบห้าบล็อก มันไม่มันไม่ตายมันไม่ตายเอาเอาเอาเดี๋ยวมันคิดติเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปคิดติเดี๋ยวมันไปตีคิดติ
โอ้บอยปืนปืนไม่แรงเลยอ่ะ ว้ายโอ้ โอ้ โอ้ลีชีตนี่มัน
เสียงดังมากค่ะ
นี่มันสงครามใช่ไหมเนี่ยอเวนเจอร์อเวนเจอร์เอ็นเกมใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
โอ้โหเสียงดังมากอีดอก
อือหืออันนี้คือตายหมดแล้วยังวะเนี่ย มันยังเหลือ Wither อยู่เลยนะบอกว่าผมปิดดีกว่านะ โอ้โห map พังแล้วเนี่ยคีโตะกูยังรอดดีวะเนี่ยคีโตะเขาก็แบบโอ้โหนี่คีโตะอยู่นี่อูกลับบ้านละโอเค
ปิดอะดีแล้วมันมัน มัน
teleport ไปหาบอยก่อน ที เอ็น ที มันมาถึงนี่เหรอวะเนี่ย lucky block มันจะ โอ พี ไปไหนวะเนี่ย โอ้โห
ทะดำทะดำ
อันนี้ได้บล็อกโคใช่ไหมเนี่ยอ๋อบล็อกโคโอเคฮะผม
ทะดำ
drop ไปเลย อะไรอ่ะ
โอ้ยอีดอก
หืมพิซซ่าห้ามกินนะคือแบบมันจะทำให้เกมเรา crash นะคือแบบมันได้เอฟเฟกต์เยอะเกินไปนะ ผมทำไมผมไม่ได้เอฟเฟกต์บินได้วะ เอ้ามันคืออะไรเหรอ
เฮ้ย you are going to die in ไม่
ไม่รู้สิ
อู้
อะไรวะโอ้โห
<coughs> มันบอกว่ากูคนกำลังจะตายในอีกไม่กี่นาที
มันได้ lucky block เพิ่มมา
เอ้ย
ได้ lucky block เพิ่มมาขอขอชุดเกราะนี่ไงได้ชุดเกราะแล้ว ไม่ใช่ชุดเกราะนี่มันแพนเค้ก โอเค อันนี้เป็นบอล
คลิปมันจะคลิปคลิปมันจะดูหน่วงๆหรือว่าอะไรมันหน่อยๆเพราะว่าผมใช้โปรแกรมมาอัดนะฮะ
โอ้ มันว่ะโอ้ยตายเลยเราเปิดตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าเราโอ้โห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  มันเยอะมากบอยบอยมันเยอะมากโอ้โหโอ้ my god โอ้
โอ้ยแหลก
ย
โอ้โอ้โอ้ค้างค้าง
อันนี้ได้อะไรหัวใจวะเนี่ยมันจะเป็นอมตะเหรอ
เออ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  กูจะทำไมกูมีหัวใจติดวะ
โอเค ไม่รู้เหมือนกันอ่ะโอเคบอยเดี๋ยว teleport มาตรงนี้ให้ละกันมามาละโอเคเราเปิดในแถวนี้แหละอย่า spawn point นะเดี๋ยวเดี๋ยวจำดีกิริโตไม่ได้โอ้โหได้ของมาเพียบเลยอันนี้ได้ยิงมาด้วยอ่ะน่าจะต้องยิงแล้วถึงมันจะมีปฏิกิริยานะทิ้งพวกนี้ไปแล้วกัน
ฟ้าฟ้ามัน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 ดำมืดดำมืดดำมืด ไม่หายอยู่ดี
ดำมืด มัน bug กันดิ ถ้าจะให้เห็นมันต้องสร้างโลกใหม่มั้งจำไม่ได้ละ
ใช่
โอ้โหโอ้โห อันนี้ดีกว่าวะอันนี้ได้อะไรมาวะเนี่ย เอ้ยทำไม
ชุดมึงอะที
ชุดมึงทำไมอ่ะได้ของอ่ะอะไรวะถอดแล้ว
กดวิ่งกลายเป็นกด shift เฉยเลย กด spacebar กลายเป็นกด
<laughs>
shift กดกด shift ไปกระโดดกดโก
โอเค โอ้โห
เฮ้ยมัน
โอ้ย โอ้โห
เฮ้ยมันยังไม่หายเลยอ่ะมันเป็นที่อะไรวะ
ต้องฆ่าตัวตายอ่ะ ผมว่าเราน่าจะชนะกีโตนะคือแบบดาบเราแบบสิบล้านแล้วแล้วแบบเอ้ยร้อยล้านแล้วแล้วแบบเลือกกีโตมันแค่สิบล้านเองอ่ะ <laughs> คนโหดได้ยิงมาอีกแล้วว่ะมันมีตัวไหนทดลองบ้างไหมเนี่ย
ผมเหลือ
นี่ไง
lucky block อีกสามสิบห้านะฮะ
ตอนนี้เหลือยี่สิบเอ็ดนะฮะโอ้ยกดผิด
โอ้ย
<laughs> กดผิด จะเปิด lucky block ที่ไปกดปาบอลซะงั้น
สำหรับใครที่เราโปรเจกต์ไอ้หนึ่งจุดสี่ใช่ไหมที่เราแคสกัน
อ๋อทำไมฮะ
นั่นแหละเดี๋ยว part หน้าเป็น อีพี
โอ้
พิเศษนะฮะ
ทำไมฮะอย่าบอกนะว่าจะคู่รักเล่นด้วยกันโอ้
เรา <laughs> คือเขา
เขินยังเลยอะ
คนดูเขาขอมาเราไม่ spoil
ต้องเขินดีไหมเนี่ยเรายังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยนะ
นะ ไม่เป็นไรมึงก็ต้องมา
อ้าวเป็นไรอะฮะ
กู
ฮะทำไมติดไฟอะ
กูกินได้อย่างเงี้ยที่
อะไรวะหัวเราะอะไรคนเดียวเป็นบ้าเหรอ <laughs> โอ้ย
โอ๊ย
โอเคโอ้ได้ lucky block มาเพิ่มอีกแล้วอ่ะกูควรเปิดใช่ไหม
ไม่
อุ๊ยอุ๊ยแอปเปิลแอปเปิลอุ้ยกองกองคือผมไม่รู้จะทิ้งอะไรดีอะคือแบบของเต็มตัวมากเลยอะผมทิ้งพวกอาหารแล้วกันนะ
นี่ที่หันหลังไปเลยมีของเต็มเลย
เฮ้ยอะไรอะดาบอะไรอะ
เปิดหมดแล้ว
ultimate damage ร้อยห้าสิบเองอะ
ละของข้างล่างก็ไม่ดูอะ
อ๋อข้างล่าง <coughs> นี่ไงได้ชุดเกราะแล้วเป็นชุดเกราะของมันนะ โอเคใส่แล้วนะฮะ โอ้โห
โอ้โดนโอ้โอ้อืมอืมเออ
เยี่ยมเลย สิบห้ากล่องครับผม
เออ
ได้ขนมปังมาอีกแล้วผมไม่รู้ว่ามันคือขนมปังหรือเปล่านะแล้วก็ได้ปืนมาอันนี้คือปืนสีขาวบาซูก้า
โอ้แล้วกู วาร์ปมันคนดูคนดูกูไม่ชอบอะไรเลยเสียเดี๋ยวกู เก็บหมด
ยิงไม่ได้วะถ้าคนดูไม่ชอบมันต้องรีบเปิด Error สี่ศูนย์สี่ นี่คืออะไรวะ อ่าน <laughs> ไม่ออก
โค้ดมันเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่รู้มั่วซั่ว
โอ๊ยอ่าแน่โอ้โหรอบเดียวตายเลย
แล้ว คิดว่าคนเหลือสามสิบอันนะ
one shot one kill โอเคฮะใกล้หมดแล้ว บอกเลยว่าอยากสู้กับคิริโตะแล้วอยากรู้ว่าคิริโตะเป็นยังไงเนี่ยโอ้
ใกล้หมดแล้ว คือเราจะแบบเปิดแบบรัวๆนะเราจะเปิดแบบแบบ
เราต้องรีบเปิดนะผมกลัวเกมมัน crash มากเลยอันนี้เป็น stick นะเอาไว้ craft ของกับพวกแร่มันได้เนาะแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีแร่พูเล่าเลยนะฮะคือมันจะเป็นแร่ตามสี lucky block เลยนะ อุ้ยโอ้โหอีกแล้วอื
อืม
อ มันจะมีจำนวนสักอันไหมเนาะ
อยากได้เหรอ
ไม่อยากได้แล้วนี่ไงแร่มันที่ผมบอกนะตอนนี้เราสามารถ craft ชุดเกราะมันได้แล้วนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เราทิ้งปืนไปเลยแล้วกันเนาะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ อึบ อึบโอ้ย อะไรเนี่ย ตอนนี้คุณเห็นไหม อะไรวะไม่เป็นไรข้างมัน
นี่เห็นหน้าตาบอดเลย
<laughs> อันนี้อีกแล้วสุ่มอีกแล้ว เบคอน มันมันมันช้าจังมันจะขอีงดีแน่เลยฮะ
ท เน็ตกาก
เน็ตกากก็ก็เน็ตกากไง
<laughs>
ได้อะไรได้อะไรอ่ะ เอารอตั้งนานไม่ drop อะไรเลยเรารอเพื่ออะไรวะโอเคกล่องสุดท้ายบอย
ทีมานี่มา มานี่มาเปิดกล่องเลยมา
โอ้โห นะสองกล่องสุดท้ายโอเคอุ้ยได้หัวใจมาหมดหัวใจนี้มันจะได้ค่าสถานะด้วยนะไม่ใช่มันมีไว้เฉยๆ โหนี่ได้เป็นปืนมาเป็นปืนพูเล่าดีบาซูก้าปืนความฝันพูเล่าบาซูก้า อ้าว ทำไม mrteekung กล้า mrteekung อ่ะ อ้าว อะไรวะ โอ้ยบอยมันยิงปืน
มาเดี๋ยวเราจะเปิดแบบรัวๆเลยนะฮะ
เดี๋ยวเราก็รอบอยเปิดกันนะ เดี๋ยวผมก็ไปคราฟของรอ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็เปิดของเสร็จแล้วนะครับ ก็เราพร้อมที่จะสู้กับคิริโตะกันแล้วนะครับผม บอย พร้อมยัง
แต่ว่าเราจะอ่อนให้คิริโตะไหมอ่ะ
อ่อนอ่อนอ่อนเลย
อุ้ยเหี้ย
ไปลุยเลยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราอ่อนยังไงดีใช้ดาบอะไร
ใช้นี้ไงเนี่ยปาไปเลย เอาไม่ถึงว่ะ เอามัน
ไม่มันจะปาไกลๆเกินไปละ
ไป ไปก่อนดิ บอยเข้าไปก่อนเลย
นี่ต้องปา ขา
ปาบโอ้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 
โอ้ มันมันสลับของมันสลับของโอ้ชิบหายละถ้ามึง
โอ้มันสลับของเนี่ย โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันลอยสูงด้วยอ่ะ เอามันตายเหรอ เอาเอามาตายแล้วอ่ะ ทำไมรีบตีจังเลยอ่ะ มันไม่ตายนะชุดเกราะคือแบบมันเป็นอมตะ
ไอ้มันกลับมาแล้ว
<laughs> มันกลับมาแล้ว เดี๋ยวเราหาของกัน
แล้วกูขยับไม่ได้กูขยับไม่ได้กูขยับไม่ได้
เออ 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 ขยับได้นะ แต่มันแค่สลับ โอ๊ย ช่วยด้วย
ไม่โทรติดต่อไปแล้ว
มันสลับของ โอ้ เออ โอเค ก็ถือว่าวันนี้เราสู้กับคิริโตะชนะนะครับ ไม่เหมือนตอนคลิปที่แล้วที่เราสู้กับตัวอะไรนะ ลืม
อะไรนะวะ
เอ่ออ๋อ ไททัน ไททัน
อ๋อไททันไททัน
แต่ไททันแม่งโหดจริง แต่ผมว่าคิริโตะแม่งโหดกว่า
เฮ้ยแต่ถอยกันตัวเนี้ยเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันเกิดถอยก่อนเดี๋ยวมันเกิด
เออเออโอเคครับก็คลิปนี้นะ
เนี่ยเนี่ย
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วยละกันนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่ทีนะครับผมอย่าลืมมาดู stream ผมด้วยบ๊ายบาย
โอเคครับ บ๊ายบาย